เวลาเปลี่ยน ใบดึงตัวนี้ขึ้นครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม นี่ครับเวลาถอดนี่ก็ถอดนี่ แล้วก็ถอดใบนี้ครับ ใส่ใบนี้เข้าไป เอาด้านที่มีเหล็กอยู่ ใบที่แถมมาเนี่ย จะไม่ค่อยคมนะครับจะไม่ค่อยคม อันนี้จะลองตัดดู ใบที่แถมมาเนี่ย สำหรับผมว่ามันไม่ค่อยคมนะ ใบที่แถมมาเนี่ย หาซื้อใหม่ได้ครับหาซื้อใหม่ได้ ส่วนใบเนี้ย ใบนี้เป็นใบจักรตัดไม้ตัด พวกท่อ PVC พวกนี้ใบนี้โอเคครับใบนี้คมแต่ว่าใบ หินตัดเหล็กผมว่ามันไม่ค่อยคมนะครับ ส่วนเรื่องกำลัง เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ ส่วนเรื่องกำลังเนี่ย สำหรับผมคิดว่ามันน้อยไปนิดครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟังว่าเหมาะกับช่างกลุ่มไหน หรือว่าเหมาะกับ มีติดบ้านไว้สำหรับ DIY เนี่ยโอเคครับ ตัวเจ้าตัวเนี้ย ที่จะเหมาะงานที่จะเหมาะกับเขาเลยนะครับ เป็นช่างเดินสายไฟบ้านครับช่างเดินสายไฟบ้านเนี่ยใช้งานได้ดีเลยครับตัวนี้คือใช้สำหรับ ท่อแบบเนี้ยเดินสายไฟบ้านเนี่ยเขาจะมีท่อแบบที่ว่าร้อยสายไฟนะครับ แต่ว่าบางกว่านี้ครับไม่หนาขนาดนี้แล้วครับใช้ตัดท่อที่ว่าร้อยสายไฟ นี่โอ้โหดีมากเลยครับเพราะว่า ตัดกับพลาสติกบางๆท่อ PVC อะไรพวกนี้ครับดีครับแล้วก็ ช่างตีฝ้าครับ ช่างตีฝ้า ไปซื้อใบมาเปลี่ยนใหม่ครับ สำหรับตัด โครงประตูที่มุ้งลวดนะครับ โครงประตูแล้วก็ช่างตีฝ้าเนี่ยตัด เหล็กที่เขาใช้ เขาเรียกอะไรทีบาร์ทีซอยอะไรครับนี่แหละครับเหล็กบางๆอ่ะตัดได้ครับ แล้วก็ช่างไอ้ทำประตูมุ้งลวดเนี่ย ตัดโครงอลูมิเนียมครับ ที่ว่าเป็นบางๆครับไปซื้อใบมา งานเบาๆดีครับคล่องตัวดีแล้วก็เล็กดี ส่วนใช้กับงานเหล็ก ได้ไหมได้ครับ สำหรับ DIY ติดบ้านแต่ช่างไม่แนะนำครับช่างเนี่ยตัดผุรถยนต์เนี่ยถามว่าได้ไหมได้ครับสำหรับแผลเล็กๆแผลเล็กๆครับ ผมรู้สึกว่าถ้าแผลใหญ่เนี่ยมันจะช้าไปนิดกำลังมันน้อยครับเวลาเรากดเนี่ย กดคือเขาจะหยุดครับคือว่าเหมือน safety แบบกลัวไปแตกเงี้ยครับเขาจะหยุด ทีนี้ถ้าจะถามว่า ไปซื้อตัวใหญ่ เลยดีกว่าไหมบางคนก็บอกเพิ่มตังค์อีกหน่อยไปซื้อตัวใหญ่เลยดีกว่าไหม คือตัวใหญ่เนี่ย ประโยชน์ของเขาเลยก็คือว่าใช้กับงาน ข้างนอกโล่งๆกำลังเขาเยอะกว่าแรงเขาเยอะกว่า ตัดได้ไวกว่า แต่ถ้าไปเจองานตามซอกตามมุมที่จำเป็นที่จะต้องเข้าซอกไปตัดในซอกเล็กๆเนี่ย ตัวเล็ก เขาก็จะมีประโยชน์กว่าครับ เหมือนว่าท่อประปาเนี่ยไปแตกท่อน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเราขุดหลุมเพราะท่อเนี่ยก็จะฝังไว้ใต้ดินใช่ไหมขุดหลุมนิดเดียวแล้วก็ใช้ตัวนี้นี่ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ ได้ครับแต่ทีเนี้ยเขาเป็นใบแค่3นิ้วนะครับเครื่องมือชนิดนี้จะเป็นใบแค่3นิ้วครับเนี่ยเขาก็จะมีการตัดของเขาได้ประมาณระยะเขาขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัดเหล็กหนาหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่ามันหนาๆไม่ได้ครับไม่ได้ ก็อย่างที่บอกครับเหมาะกับช่าง ติดมุ้งลวดพวกนี้ครับ ช่างตีฝ้า ช่างเดินสายไฟรถยนต์ ช่างตัดผุรถยนต์ใช้ได้แต่ว่าใช้กับงานที่ว่าแผลไม่ฟ้างมากแผลฟ้างมากก็ได้ครับแต่ว่าตัดยาวผมว่ามันช้าไปนิดนึง ดีสำหรับในซอกเล็กๆที่ว่าเข้า ไปตัดได้ นะครับและส่วนเรื่อง อุปกรณ์หรืออะไรเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยนี่ครับ สามารถเอาแบตเตอรี่ของสว่านทั่วไปครับสว่านจีนทั่วไปเนี่ยใส่กันได้เลยครับอันนี้ผมลองแล้วใส่ได้เลยครับ เพียงแต่ว่าสีไม่เหมือนกันแต่ว่าดูขาล็อกให้เข้ากันได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ สว่านจีนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ12 โวลต์นะครับต้องดูโวลต์กำลังให้เท่ากันด้วยนะครับ นั่นแหละครับ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าไปซื้อตัวเปล่าชุดเล็กมาก็แค่พันนิดๆเองครับเนี่ยได้แบตเตอรี่มาก้อนเดียวแล้วล่ะแล้วก็ถ้าคนไหนที่ว่ามีสว่านจีนอยู่แล้วเนี่ย เรามีแบตเตอรี่ใช้งานกันได้แทนกันได้สบายครับ โอเคนะครับเนี่ยมีสมาชิกเขาอยากจะรู้อยากจะให้ผมทำ ตัดเหล็กให้ดูตัดไม้ให้ดู ตัดท่อ PVC ให้ดูแต่ว่าตัดปูนเนี่ยผมไม่มีใบครับผมไม่มีใบครับตัดกระเบื้องเนี่ย ตัดกระเบื้องผมไม่มีใบแบบนี้ครับและอีกอย่างหนึ่ง แค่3นิ้วครับใช้กับตัดกระเบื้องผมไม่แนะนำครับ ถ้าตัดกระเบื้องผมแนะนำให้ใช้ลูกหมูดีกว่าครับเนี่ยอันนี้ตัดกระเบื้องถ้าเราไปซื้อใบตัดกระเบื้องมาก็ตัดได้ครับแต่ว่าผมว่ามันช้า ครับ นั่นแหละครับก็ ตัดพลาสติกท่อ PVC เงี้ยสบาย ตัดไม้ ระแนง เนี่ยอย่างเงี้ยไม้เนื้ออ่อน ที่ไม่หนามากเงี้ยได้สบายสบายครับ งานเขาคือถนัดแบบนี้ครับ มีสมาชิกเขาถามเข้ามาครับผมก็เลยทำการทดสอบ ใช้งานจริงให้ดูนะครับ โอเคนะครับอย่างที่บอกไว้ส่วนตัดเหล็กเนี่ย ก็ตัดได้ ไม่อย่าให้เกิน 4-5 หุ่นแล้วกันครับตัดได้ครับตัดหนาก็ตัดได้แต่มันช้าแค่นั้นเองครับถามว่าตัดได้ไหมได้แต่ช้าครับ นั่นแหละครับ ก็ มาลองใช้งานให้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับมันฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะทำเอามาอวดให้ดูกันครับ โอเคครับสวัสดีครับ